วันนี้นะคะเราก็จะมาพับดอกเดลี่กันแบบนี้นะคะ เราจะใช้ได้ทั้งริบบิ้นพิมพ์ลายแล้วก็เนื้อสายนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นพิมพ์ลายแล้วกันนะคะ ส่วนความยาวนะคะเราก็จะใช้อยู่ที่สี่สิบเซนโดยประมาณนะคะ จากนั้นแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะทำการทบครึ่งค่ะ พอเราทบครึ่งเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตดูว่าเราจะพลิกฝั่งที่เป็นลายริบบิ้นจะอยู่ด้านในนะคะ แล้วเราก็จะพลิกฝั่งที่เป็นสีพื้นออกมาด้านนอกนะคะนี่หลังจากนั้นแล้วพอเราทบครึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการจับมาคล้องนะคะ คล้องให้เป็นฐานสีแบบนี้ทั้งหมดสี่เส้นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฐานสีในขั้นตอนแรกนะคะ จากนั้นดึงให้กระชับด้วยแล้วก็พับเก็บค่ะ พับเก็บเส้นที่อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ นี่ทั้งหมดสี่เส้นเลยนะคะ นี่ใครจะใส่เหรียญก็ใส่เหรียญไปในขั้นตอนนี้ได้นะคะ จากนั้นเราก็พับเก็บค่ะ พับเก็บลงมาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับหรือว่ากดให้แน่นๆเลยนะคะ พลิกกลับด้านมาเราก็มาเก็บอีกรอบนึงนะคะ เราก็จะเก็บเฉพาะฝั่งที่อยู่ฝั่งขวามือของเรานะคะนี่ สอดแบบนี้ไปจนครบทั้งหมดสี่เส้นเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะว่าลายริบบิ้นของเราเริ่มจะพลิกออกมาทางด้านนอกแล้วนะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับอีกรอบค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านอีกอีกรอบนะคะ เราก็จะทำการสอดให้เป็นมุมแหลมทั้งหมดสี่เส้นนะคะนี่ สอดให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางฝั่งซ้ายมือทุกเส้นเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะทำการดึงให้กระชับด้วยนะคะ เวลาที่เราสอดนะคะ ดึงเบาๆไม่ต้องดึงแน่นค่ะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะคะ เส้นต่อไปเราก็ทำเหมือนกันอีกค่ะ ทำแบบนี้จนครบทั้งหมดสี่เส้นเลย พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนต่อไปเราก็จะนำริบบิ้นจำนวนสี่เส้นนะคะ ซึ่งจะเราจะใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ ทำเป็นเกสรด้านในนะคะ สลับสีเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ยี่สิบเซนนะคะ เราก็จะทำการสอดนะคะ สอดลงใต้เส้นสีชมพูที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ สอดลงใต้เส้นนี้จนครบทั้งหมดสี่เส้นแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะจับริบบิ้นขึ้นมาเป็นคู่ค่ะ ทีนี้จับเป็นคู่นะคะ ทั้งหมดสี่คู่ค่ะ จับเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการม้วนค่ะ ม้วนประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบประมาณนี้ก็พอนะคะ นี่ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการสอดเก็บค่ะ โดยการที่เราจะปล่อยริบบิ้นที่เป็นกากเพชรไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะสอดเก็บเฉพาะเส้นที่เป็น ริบบิ้นพิมพ์ลายของเรานะคะ ส่วนเส้นที่เป็นกากเพชรนะคะ เราก็จะปล่อยไว้นะคะ สอดเส้นสีชมพูนี้ก่อนนะคะ สอดลงมาแบบนี้ สอดเก็บเลยค่ะ ให้ปลายริบบิ้นนี้นะคะ ชี้มาทางฝั่งหาตัวเราแบบนี้นะคะ ส่วนเส้นที่เหลือเราก็ปล่อยไว้ก่อนค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับอีกรอบค่ะ จากนั้นเราก็ม้วนค่ะ ม้วนริบบิ้นที่เป็นกากเพชรทั้งหมดเลยนะคะ ม้วนจนสุดปลายริบบิ้นเลยค่ะ พอเราม้วนเสร็จเราค่อยสอดเก็บอีกรอบนะคะ สอดเหมือนกันเลยกับวิธีแรกเมื่อสักครู่เลยนะคะ สอดช่องเดียวกันอีกด้วยนะคะ สอดในช่องเดียวกันเลยนะคะ ใต้จีบนี้เลย จากนั้นริบบิ้นนะคะ ก็จะชี้ลงมาด้านล่างนะคะ โผล่ลงมาด้านล่างแบบนี้ เราก็ดึงเบาๆค่ะ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ค่อยๆสอดลงไปให้กระชับนะคะ นี่เราจะใช้เป็นสีทูโทนนะคะ เราจะใช้เป็นสีทูโทน เป็นริบบิ้นกากเพชร จะเป็นเกสรด้านในนะคะ เราได้แบบนี้เราก็ดึงให้กระชับนะคะ จะจีบให้เท่าๆกันนะคะ จากนั้นเราจะจับริบบิ้นเส้นนี้โค้งมาแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็สอดนะคะ สอดลงช่องเดิมนะคะ ที่เราทำการสอดเมื่อสักครู่เลยนะคะ นี้จะสอดเบาๆนะคะ เส้นแรกนี้เราจะสอดเบาๆนะคะ ไม่ต้องสอดแน่นค่ะ หลวมๆก็พอ เส้นต่อไปเราก็ค่อยดึงให้กระชับขึ้นมาหน่อยนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เส้นต่อไปอีกค่ะ โค้งมาแล้วก็สอดเลยนะคะ ไม่ต้องบิดริบบิ้นอะไรเลยนะคะ จะเป็นวิธีการทำที่ง่ายมากสำหรับดอกเดลี่ของเรานะคะ เส้นต่อไปค่ะ เราจะสอดใต้เส้นนี้นะคะ เห็นไหมที่เราเผื่อริบบิ้นตั้งแต่เส้นแรกนะคะ เพื่อที่จะทำให้ริบบิ้นเส้นสุดท้ายของเราในการสอดง่ายขึ้นนะคะ เราก็เลยต้องทำการสอดหลวมๆไว้นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็จะดึงให้กระชับค่ะ สอดจนครบทั้งหมดสี่เส้นแล้วเราค่อยดึงให้กระชับอีกรอบค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เส้นต่อไปนะคะ นี่เราจะเห็นว่าริบบิ้นของเราจะมีทั้งหมดอยู่สามเส้น เราจะตัดเส้นที่อยู่ด้านบนออกนะคะ เราจะเหลือเฉพาะเส้นด้านล่างแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วพลิกกลับด้านมาเราจะมาสอดเก็บนะคะ โค้งขึ้นมาด้านหน้านะคะ แล้วก็สอดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ อันนี้ไม่ต้องสอดแน่นจนเกินไปนะคะ ประมาณนี้นะคะนี่แค่นี้พอค่ะ เส้นต่อไปเราก็ทำเหมือนกันอีกนะคะ สอดเก็บริบบิ้นแบบนี้ทั้งหมดสี่เส้นเลยนะคะ สามารถทำเป็นกลีบด้านนอกได้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ดึงเบาๆค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไปอีกนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ นี่เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการตัดริบบิ้นนะคะ ตัดริบบิ้นด้านหลังนี้ออกนะคะ จากนั้นก็แปะเทปใสไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน เราก็จะได้เป็นดอกเดลี่สวยๆน่ารักแบบนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทุกริบบิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ลายหรือว่าเนื้อทรายนะคะ